สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมยามมื้อเช้า ก็เช้าๆบ่ถึงกับเช้าปานใดครับพี่น้องครับก็ สายๆแหน่จักหน่อยหนึ่ง ก็หม้องที่ บ่าวชาติยืนอยู่นี่พี่น้อง เป็นบ่อที่ บำบัดน้ำเสียพี่น้องแล้วก็เป็นน้ำดีแล้ว เป็นน้ำดีที่จะเอาไปใช้งานใช้การได้แล้วครับพี่น้องครับ ก็จะมาหาเบิ่งลูกปลาคือเก่าครับพี่น้องหลังจากที่ คลิปก่อนหน้านี้ได้ไปหาอยู่ฝั่งพุ่นไปเบิ่งไว้ฝั่งพุ่นครับพี่น้อง พอมาคลิปนี้ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งบ่อนี่เขาบอกว่าบ่อนี้หลายครับพี่น้อง เป็นลูกปลานิลแบบ ปลานิลบ่แม่นปลานิลตัวใหญ่พี่น้องเป็นปลานิลขนาดกลางๆครับขนาดตัวเท่ากับส่ำฝ่ามือเนี่ยพี่น้องตัวส่ำนี่แหละ ถือว่าตัวบ่ใหญ่ครับก็เลยเดี๋ยวพาพี่พาน้องมาเบิ่งกันครับไปเบิ่งกันโลดปลาน่าจะหลายอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับก่อนอื่นก็บ่าวชาติได้มายืนอยู่หม่องที่บ่อสูบน้ำครับ บ่อสูบน้ำดีที่ว่า เอาออกไปใช้งานพี่น้อง เป็นบ่อบำบัดที่บริษัทที่เพิ่นเฮ็ด เป็นน้ำสะอาดแล้วครับแต่ว่าปลาโอ้ปลาหลายคักเด้ นี่ก็เป็นเครื่องจักรครับเป็นเครื่องจักรที่เวลาหน้าน้ำครับพี่น้อง เวลาหน้าน้ำมา น้ำมันท่วมครับน้ำมันท่วมพี่ดิท่วมมาฮอดพี่แล้วพี่น้อง ถ้าหน้าน้ำแล้วน้ำจะท่วมมาฮอดพี่เลย ท่วมมาแล้วก็ต้องใส่เครื่องยนต์ตัวนี้ครับพี่น้อง สูบทางออกไปทางพู้นพี่น้องทางออกไป มันจะเป็นที่กั้นไว้ครับนี่ก็เป็นท่อ มันมีแบบหลายไส้ครับพี่น้องครับเป็นท่อแบบหลายไส้ก็คือ อย่างถ้าน้ำขึ้นบ่หลายก็ใส่ของมอเตอร์นี่ครับ ใส่มอเตอร์ใส่ มอเตอร์ใส่ไฟฟ้าขับเอาครับใส่ท่อหน้าหยังเขาเอิ้นหน้าหยังวะหน้า10มั้งแม่นบ่พี่น้องนี่แหละครับ แต่ว่าถ้าแทบจะบ่ขึ้นเลยก็ใส่แบบระบายก็เป็นท่อ นี่ครับน่าจะเป็นท่อหน้า8ครับพี่น้อง เป็นท่อหน้า8แล้วก็ใส่มอเตอร์ ใส่มอเตอร์ตัวนี้ครับพี่น้องแล้วก็ระบายออกไปคือกัน ไปหม่องเดียวกันพู้นแล้วครับพี่น้องครับ ไปหม่องเดียวกันเบิดนี่พี่น้องหม่องที่บ่าวชาติจะมาเบิ่งสังเกตกาเบิ่ง บริเวณบ่อน้ำสะอาดสะอ้านคักพี่น้องโอ้น้ำใสดิ่งเลย บ่อกว้างอยู่เด้พี่น้อง บ่อโอ้ใหญ่ไหม อู้น่ะไปฮอดพุ่นละพี่น้องพุ่นน่ะฮอดหม่องเป็นเกาะๆหม่องเป็นต้นไม้อยู่พุ่นน่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นต้นปือพี่น้องเป็นต้นปือเด้ อู้ปลาตัวใหญ่คักพี่น้องพุ่นน่ะปลา ปลาตัวใหญ่คักครับพี่น้องครับ เห็นมันขึ้นแล้วบุยเลย เป็นปลานิลครับ บ่แม่นแต่ปลานิลหรอกพี่น้องเอ้ย ถ้าขึ้นจั่งซี้ ฮอดปลาค่อพุ้นล่ะครับ เดี๋ยวบ่าวชาติสิเบิ่งก่อนว่ามันมีลูกปลาหยังแหน่ครับ ถ้าเป็นลูกปลาได้ปลาค่อก็ดีครับ ปลาค่อหรือว่าปลาช่อนนั่นนะครับ อึ๊บ ค่อยๆลงพี่น้อง บ่ลึกครับ เห็นผู้เฒ่าเพิ่นบอกตั้งแต่พุ้นล่ะ ในบ่อก็มีหลายว่าซั่นนะ ถ้าได้หลายพี่น้องก็เอากระชังมาส่อนเอา โอ้ น้ำใสดิ่งเลยพี่น้อง มันก็น่าสิหลายอยู่ตามที่ผู้เฒ่าเพิ่นว่าล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นบ่อที่น้ำใสสะอาดแล้วครับ เป็นที่อยู่ที่กินของนก เป็นแหล่งอาหาร โอ้ ปลาขึ้น ลึกเด้นี่พี่น้อง ลึก ลึกเติบอยู่ครับ เพิ่นบอกว่าท่วมหัวยื่นมือพุ้นล่ะครับ ขี้เลนก็น่าจะครึ่งเอวครับพี่น้องครับ พุ้นน่ะ โอ้ ลมไวๆ มื้อนี้บรรยากาศดีครับพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้าพุ้นน่ะ ท้องฟ้าบรรยากาศดี ลมไวๆ คือเก่าครับพี่น้องครับ เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งครับพี่น้องที่แบบเย็น ปกติมันสิฮ้อน มื้อนี้คือสิเย็นบ่ โอ้ มันบ่แน่ใจว่าคนมากวน โอ้ กวนอันนี้ครับ ดอก เขาเอิ้นดอกหยังนะ ดอกปือครับพี่น้องครับ นี่ สีขาวๆ ที่ปลิววนๆ อยู่นี่ครับ พอมันแห้ง มันแห้งจัดๆ แล้วพี่น้อง ลมพัด พอลมพัดแล้วมันก็แตกออก พอแตกออกแล้วก็ไปครับ ลอยไปละ ไปตกหม่องใดก็ไปเกิดหม่องนั้นละพี่น้อง นี่ ยังบ่เห็นขึ้นอยู่พี่น้อง ยังบ่เห็นปลา แต่ว่าปลาขึ้น ปลาขึ้นอยู่นะคุณครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับ ขึ้นบวยๆ อยู่สองสามเทื่อแล้วที่เห็นนี่ครับพี่น้อง แต่ว่าลูกปลาเนี่ยยังบ่เห็น หรือว่าคนมาส่อนเอาไปแล้วบ่พี่น้อง ส่วนมากคนก็สิมาหาส่อนเนี่ยพี่น้อง เพิ่นก็ส่อนเอาไปเลี้ยงนั่นแหละ คือต้นทุน ลดต้นทุนแบบบ่ต้องไปซื้อนะ ถ้าซื้อเพิ่นก็ตัวละเท่าไหร่นะ ตัวละ 2 บาทบ่ ลูกปลาอย่างนี้ตัวละ 2 บาทนะพี่น้อง ทางพุ้นก็เป็นแอ่งไง เป็นแอ่ง เป็นแอ่งแบบ มันเป็นนูนหลังเต่าพี่น้อง มันบ่ได้เป็นแบบหลุบก้นกระทะ มันเป็นนูนหลังเต่าอยู่กลางๆ อ่ะ กลางๆ อ่ะสิตื้นครับ เพราะว่าข้างๆ นี่เพิ่นเอารถแมคโครจกขึ้นไปเด้นี่พี่น้อง เนี่ยที่มันเป็นร่องๆ สิ เนี่ย ที่มันเป็นร่องสิ คือเพิ่นเอารถแมคโครจกไปครับ แต่ยังบ่เห็นอยู่พี่น้อง โอ้ อันนี้หัวกะโหลก หัวกะโหลกท่อนี่แหละพี่น้อง ดูดกันหอยเข่าครับ กัน เขาเอิ้นหยังนะ กันขี้เหือะ ขี้เหือะ กันพวกนี่แหละ เนี่ย พวกขี้เหือะ พวกต้นปือที่เพิ่นเอาออกเนี่ยครับ เวลาดูดน้ำ นี่ก็เป็น เครื่องยนต์อีกเครื่องนึงกันเด้พี่น้อง เครื่องยนต์ที่ดูดน้ำ เวลาน้ำบ่ทันครับ นี่มันก็ดูด มันก็ได้ใส่เครื่องยนต์ตัวนี้แหละ ดูดข้ามออกไปฝั่งพุ้น นี่น่าจะเฮ็ด เพิ่นน่าจะมาเฮ็ดปรับปรุงใหม่พี่น้อง เพราะว่า ปีที่แล้วนี่ ฮู้ปัญหาว่า มันเกิดหยังขึ้นเนี่ยครับนี่ น่าจะเฮ็ดท่อตัวนี้ละใหม่ แล้วก็ท่อนี่แหละพี่น้องนี่ ท่อตัวนี้ใหม่ ฮอยเป็นทั้งรถทั้งปูนทั้งหินเด้อ ทั้งหินพุ้น หินมาวางไว้พี่น้อง นี่ น่าจะต่อเป็นที่ข้ามออกจากตัวนี้แหละพี่น้องนี่ เพราะว่าปีที่แล้วนั่นเจอปัญหาเด้ เจอปัญหา เพราะว่าสูบไปน้ำไหลย้อนครับพี่น้องครับ โอ้ย บรรยากาศ ลมวอยๆ เบิดมื้อเลยพี่น้องเอ้ย บ่เห็นมีลูกปลาว่ะ บ่าวชาติว่า คนก็มาส่อนเอาครับ เพราะมันเห็นเป็นลูกปลาเนี่ยเขามาส่อนเอาเด้อพี่น้อง เขาเอาไปเลี้ยงกัน แถบนี้เขาเลี้ยงปลาครับ เอาปลานิลไปปล่อยบ่อปล่อยหยังซี้พี่น้อง นี่ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งพี่น้อง หลังจากที่คลิปที่แล้วก็ไปถ่ายฝั่งพู้นให้พี่ให้น้องเบิ่ง เลาะเบิ่งลูกปลาคือกัน มาฝั่งพี้กะ น้องเอ้ย ต้นมะพร้าวเนี่ย บ่มีหน่วยหรอกพี่น้อง โอ้ แต่อันตรายจังเลย มันมีสายไฟผ่านอยู่พี่น้อง ไผก็บ่กล้าตัดเลยจังซี้ มันอยู่ใกล้ สายไฟแรงสูงพร้อมพี่น้อง ให้ไผขึ้นเพิ่นก็บ่กล้าขึ้น อันตรายคักครับ ใครอยู่ใกล้ก็อันตรายเลย ต้นมะพร้าวต้นนี้ เบิ่งละ มันมีโอกาสที่ มันจะถล่มมาข้างล่างได้ครับพี่น้องครับ ไผก็บ่กล้าอยู่ ใกล้คือกัน เวลาฝนฟ้าตกครับ อันตรายจากไฟฟ้านี่มันอันตรายคัก โอ้ นี่หิน ฮอยเพิ่นน่าจะไปเฮ็ดกันเมื่อวานนี่เด้อนี่พี่น้อง นี่ครับ เป็นหิน มีทรายพร้อมพี่น้อง มีทราย แล้วก็ฮอยขุดดินบ่ เนี่ย น่าจะเอาดินมาเสริม นี่ครับ คงจะเอาดินมาเสริมตรงนี้แหละครับพี่น้องเนี่ย ฮอยเพิ่นเสริม ฮอยเพิ่นเอาดินมา ปกติตรงนี้มันบ่มีพี่น้อง นี่ครับ ตรงนี้มันจะบ่มี ฮอยเพิ่นเอาดินมาเสริมนี่ ตรงนี้เลย นี่ที่กั้นตรงนี้ครับ พี่น้อง มันชำรุด เพราะว่าน้ำมันเซาะ น้ำมันเซาะ มันก็เลยดันขึ้น เวลาตัวสูบน้ำเนี่ย น้ำมันจะดันขึ้นสิครับ ยังเป็นร่องอยู่ โอ้ ตรงพุ้นเพิ่นเทนี่ใหม่พี่น้อง เพิ่นเทคานใหม่ นี่ โอ้ นี่ลูกปลาพี่น้องเห็นแล้วนี่ นี่พี่น้อง พี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้วครับ เออ ลูกปลาอหย่างเนาะ มันเป็นนี่ เห็นปะ นี่ครับ โอ้ อันนี้แมงอหย่างนี่พี่น้อง แถวบ้านพี่น้องว่าแมงหยังครับ ที่มันแล่นเล่นในน้ำดุยๆดุยๆนี่ เห็นบ่เนาะพี่น้อง เห็นบ่เนาะ นี่ครับ มันเป็นลูกปลา บ่แน่ใจครับพี่น้องครับ หัวขาวๆเด้ ลูกปลาค่อบ่ แต่ว่าถ้าลูกเป็นนิลมันจะอีกอย่างหนึ่งแม่นบ่พี่น้องครับ มันบ่น่าจะแม่นเป็นลูกปลานิล โอ้ ปลาขึ้นนะพี่น้อง ปลาก็ขึ้นบ้วยเลย ขึ้นบุยบุย ปลานิล โอ้ ใสอีหลีแหมพี่น้องแหม ใสมองจนเห็นบ่ เห็นดินอยู่ข้างล่างเลย จนปูนเลย พุ้นน่ะ เห็นดินคัก ทั้งพุ้นก็เห็นดินเลยพี่น้อง โอ้ นี่ ที่เพิ่นเห็น เพิ่นบ่แน่ใจว่ามันอยู่แหล่งนี้หรือเปล่าพี่น้อง คาดว่า เอ็งเล็งเลยวะ พุ้นน่ะ ลูกปลาแท้ๆ อย่างที่เพิ่นว่าน่ะ บ่น่าเป็นปลาซิวนะพี่น้อง ปลาซิว ปลาซิวบ่เกาะกลุ่มหลายปานนี้ ได้การ ได้การแล้วพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวชาติจะต้องไปเอาสวิงครับ มาจัดการสักหน่อยละ นี่ละบรรยากาศ ช่วงสายๆ สักหน่อยหนึ่งครับพี่น้องครับ บ่ถึงกับเช้าหรอก บางท่านบอกว่าเช้าๆ สายๆ เพราะว่าช่วงเช้าก็ถ่าย มันถ่ายเป็นตอนๆ ไว้ครับ มาเบิ่งตอนเช้าแล้วครับ นี่ก็ล่วงเลยไปสายเติบแล้ว มาถ่ายเป็นตอนๆ ไว้ มาเบิ่งเป็นช่วงๆ พี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันจะมีช่วงใด จะมีช่วงเช้า หรือว่ามีช่วงสายๆ หน่อย ช่วงเที่ยงซี้พี่น้อง โอ้ มีลมเย็นดีเนาะมื้อนี้ หลังจากร้อนมาหลายมื้อเนี่ยพี่น้อง อากาศอบอ้าวแบบร้อน ร้อนอีหลี พอมามื้อนี้เป็นอากาศแบบครึ้มๆ พุ้นน่ะ เบิ่งท้องฟ้าเป็นหยังพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้าครึ้ม ครึ้มมันจะมีฝน อาจจะมีฝนนะครับพี่น้อง แต่ว่าทางกรมอุตุเพิ่นว่ามันจะมีพายุโซนร้อนเข้ามาครับ ก็เลยต้องรับมือกัน อู้ น้องพุ้น ปลาขึ้นคักไหมพี่น้อง เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ อู้ มองไกลๆ ครับ ปลานิล ปลานิลหลายเลยนี่พี่น้อง ปลานิลแบบโตแบบไซส์เผานี่ครับ กำลังดีเลย โอ้ เพิ่นรื้อออกเบิดเลยตัวเนี้ย เพิ่นมาเฮ็ดเทตรงนี้ใหม่ เพิ่นรื้อออกเบิดเลยพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นรื้อทิ้งรื้อขว้าง โอ้ย นก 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 พุ้น เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เบิ่งมันบิน เบิ่งมันบินเด้อ มันสิลงหม่องใด ปึ๊บ โอ้ มีวนเว้ย พี่น้อง มีวน ปั๊บ ปั๊บ นะ มีนกน้อยไหม นกน้อยไล่จิก เออ นกน้อยมันหวง นกน้อยมันหวงที่อยู่ที่กินครับพี่น้อง โอ้ ลง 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 ปุ๊บ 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 ไปต่อ บ่กล้าลงครับพี่น้องครับ ไปละ ไปนู่น ไปทางพุ้นแล้วครับ จะไปจับใส่เนาะ จับสายไฟซะเด้อ ไฟช็อตเอาอีกซะ สายไฟแฮงสูง โอ้โห อยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ไปแล้วครับพี่น้องสงสัยจะบินวน คาดว่า โอ้บรรยากาศอยู่ฝั่งพี่ อยู่ฝั่งนี้ น่าจะอยู่เหลี่ยมพุ่นครับเพิ่นว่าเหลี่ยมข้างป่าเด้อซั่นมันก็มีป่าทั้งหมด บ่าวชาติก็บ่แน่ใจ ว่าอยู่ป่าข้างป่าใดแต่ว่าข้างหลังนี่หม่องที่เห็นนี่ตรงที่ถ่ายเบิ่งนี่ เบิ่งแล้ว ก็น่าจะเป็นลูก ถ้าลูกปลานิลมันจะออกดำๆนะพี่น้องแม่นบ่อันนี้มันลูกปลาได้บ่ขาวๆครับ เดี๋ยวจั่งใดก็ต้องมา นี่มาสอนคือเก่าแล้วพี่น้อง แต่เบิ่งปลาเนี่ยปลามันขึ้นดีคักว่ะ เดี๋ยวก็ โอ้หลายคักว่ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวจะต้องเอาหยังมาอ่อยไว้แล้วเนี่ยพี่น้อง นี่ครับ โอ้หลายคักว่ะ หลายหลายพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเดี๋ยว ต้องไปหาหยังเอาห้ำ มาอ่อยไว้พี่น้องอ่อยทิ้งไว้เวลาพออ่อย ให้มันขุ่นแล้วค่อยเอานั้นมาตักเอาพี่น้องหรือไม่ก็เอาขวดน้ำเนี่ยเอาห้ำใส่ไว้ข้างในแล้วก็เอาขวดน้ำนี่หย่อนลงครับพี่น้อง เพื่อที่ว่าจะให้มันเข้าไปกินห้ำในขวดน้ำตัวก็เอาลูกปลาที่มาเบิ่งเด้อพี่น้อง ปลามันขึ้นอยู่แวบๆแวบๆ โอ้ปลานิลวะปลานิลปลานิลพี่น้องปลานิลลูกปลานิลแหละเบิ่งเหรอแต่หากว่ามันคือสีขาวบ่หัวมันสีขาวไหมพี่น้อง ปกติปลานิลเคยเห็นแต่แบบลูกสีดำๆครับ นี่โอ้น้ำใสจริงๆเด้อนี่พี่น้อง มันขึ้นแวบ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 อยู่ ตัวอยู่ไกลๆมองบ่เห็นครับพี่น้อง ครับ มันเป็นท่อพี่น้องตรงนี้มันจะเป็นท่อข้ามไปพุ่นอีกครับ เวลาถ้ามันอยู่มันก็จะอยู่ใต้ท่อเนี่ยครับลูกปลาส่วนมากปลาอะไรอาศัยอยู่ในท่อนี่หลาย หลายคักพอสมควรเด้อพี่น้อง ทางนี้ก็ขึ้นมาทางนี้นะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งทางพี่กัน ขึ้นดีคักว่ะพี่น้องว่ะ ตัวใหญ่เติบเลยนะพี่น้องป๊าด ปุ่น ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่คักพี่น้อง เห็นแล้วครับ มันมากินยอดหญ้าครับพี่น้องโอ้ปลามันกินยอดหญ้าคักว่ะ ขึ้นแล้วขึ้นบุยบุยบุยนะกินไอ้ที่มัน นั่นนั่น นั่นพี่น้อง แวบแวบแวบอยู่นะครับหัวปลาเนี่ยนะครับโอ้ยทั้งสี่ขึ้นใหญ่เลยพี่น้องปุ่นปุ่น ปุ่น นะพี่น้อง อาดว่ะ ได้การได้การจังซี่ได้การแล้วพี่น้องได้การละ ได้การแล้วเด้อนี่พี่น้องจังซี่ ขึ้นจั่งซี้ได้การแล้วครับ จะต้องไปหาอุปกรณ์ หาอุปกรณ์มาเตรียมการแล้วครับ ก็ประหยัดต้นทุนครับพี่น้อง ถ้าซื้อก็ตัวละ 2 บาทนะครับ แต่หากว่าถ้าโตมาหาส่อนเอาตามป่านี่ก็เป็นปลาธรรมชาติ แต่ที่เขามาขายนี่บ่ฮู้ว่าเขาเป็นปลาเลี้ยงเพาะพันธุ์นะพี่น้อง พอโตมาเลี้ยงแบบธรรมชาตินี่ บางทีก็น็อกน้ำตายคือกันพี่น้อง แต่หากว่าถ้านะลูกปลาธรรมชาติจั่งซี้แล้ว โตไปเลี้ยงมันก็คือบ่น็อกนะครับ มันคุ้นเคยกับน้ำธรรมชาตินะพี่น้อง ไปพี่น้องไป เดี๋ยวพาพี่พาน้อง พอได้มาเบิ่ง มาเบิ่งลาดเลาไว้พี่น้อง เพราะว่ามันหยังวะติ เดี๋ยวเวลาโตนั้นโตหาฮำมาอ่อยครับพี่น้อง หาฮำมาอ่อยแล้วก็พอให้มันขุ่น พอขุ่น ขุ่นแล้วโตก็ค่อยเอานั้นมาดักเอา นี่ก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งคือกันพี่น้อง ข้างๆ หลังๆ โรงงานนี่ล่ะ หม่องที่บ่าวชาติเฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะพี่น้อง มันก็จะมีหลายฝั่ง หม่องเมื่อวานนี่ถ่ายอยู่ฝั่งพู้น หม่องนั้นบ่าวชาติบ่เคยไปเลย หม่องนั้น มาหม่องนี้ หม่องเนี่ย หม่องบ่อดูดน้ำนี่ บ่าวชาติมาบ่อยครับ แต่ว่าบ่อทางพุ้นบ่าวชาติบ่ค่อยได้ไป เพราะบ่าวชาติจะเฮ็ดงานอยู่ช่วงนี้ครับพี่น้อง เอาพี่น้อง เอา เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าบริษัทก่อน เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาพักเล็กๆ น้อยๆ ก็เลยเฮ็ดคลิปถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ สำบายดีทุกผู้ทุกคนครับ